อันนี้มาแต่ไสนอนี่
มาแต่ธวัชบุรีจ้า
อันมาหยังนอ
ออดิชั่น
อันนี้กับมาออดิชั่นบ่
ค่ะ
โอ้มาทั้งสองคนเลยมันบ่
บอกค่ะ อันนี้ผ้ามาค่ะ
โอ้มามากับพี่กับน้องอันนี้ครับคุณแม่มาแต่ไสล่ะสิเป็นผู้นี้เนาะคือเป็นผู้นี้มาออดิชั่นนี่
ผู้นี้ผู้นี้ครับผู้นี้
ผู้นี้มันเนาะเอาอีหล่าก็สิบ่สิบกว่าปีนึงบ่ สิบสาม
มาจากบ้านจินตลาพุลา
โอ้บ้านนันจันไต้
บ้านจานทง
บ่จานทก
บ้านจานทงโรงเรียนบ้านจานทงโนนสัง
โอ้
บ้านจินตลาจินตลาพุลา
อืม
เราร้องเพลงตั้งแต่ปสี่
อืม
อันนี้ปหกนี่
เออเออ
ประกวดร้องเพลงได้ที่หนึ่งแล้ว
เออ
อยู่ตำบลที่โคกตัวแทนตำบล
สินโคกดงมัน
ครับผม
อืม
มา อยู่เมืองพูดล้านวันที่ที่หกปีร้องประกวดอีก
โอ้บุญคุณล้านนี่บ่
เนี่ยครับ
เกษตรนี่มันบ่
ครับวันที่ที่หกปีร้อง
อ้าว
ร้องเพลงประกวดตัวแทนตำบล
ถือว่าที่มาดี
ครับ
ที่มามาจากบ้านหมอลองหมอลำกะคักเป็นลูกหลาน
ลูกหลาน
ซ้ำลูกซ้ำหลานนี่แหละจินตราพูดลาพี่น้อง ซึ่งกะมื้อนี้กะ อ่าทางเพิ่นกะอัดสิอัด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 เพลงใหม่เนาะ
ครับ
อืมอัดเพลงใหม่กับน้องอุ๋งอิง อืมอันนี้ล่ะลองเพลงให้พ่อใหญ่ฟังจังน้อยแหน่เอาจังน้อยหน่อยได้ปะ เออเออ
ลมพันพัดตอง ลาดตามคลองโบราณภูรี ดังมาวี วี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวย
อ่าโถเอาตัวน้อยๆนึงเอาเสียงมาใส่หลายกับดอกกระเทียมเนี่ย
ส่งเขาประกวดเลย
เออ
ส่งเขาประกวดได้เหรียญทองโรงเรียน
เออ
โรงเรียนระดับเขต
เอาให้มันได้เป็นรอยเอ็ดเป็นแบบแพงเด้อเขา
เด้อล่ะเด้อ
อืม
เอาเด้อ
สู้
แต่ว่าก็มีตัวละเอียดนี่แหละก็เสียหมดทุกคนคือเก่า
ครับผมครับอันนี้ก็สิสิบห้าสิบหกกันละนี่
ครับ
เออ มาแตใส่อีก เกษตร อืม
มีแต่บ้านเฮาอ่อยต่อยเลย
อันนี้น้องบ่ หมูผมมาให้กำลังใจกัน
กำลังใจมากำลังใจ
ก็ขอให้โชคให้หมานผู้คนนั่นล่ะเนาะเออขอให้ได้ขอให้บอสโจเป็นรับไว้ให้มันได้เป็นหมอลำร้อยเอ็ดคน
เอาจุดละเอียดเฮาให้หมดทุกคนเด้อมันจะ
อืม นี่ล่ะจะเอาเพลงไหนมาออดิชั่น
วาสนาเหรอครับ
ว้าย
มา
ความสามารถเนาะหล่ะเนาะเออจะบอกความสามารถเฮามี
เอาจังน้อยได้บ่
ที่หนึ่งร้อยกระทงตำบล
ผู้ฟังลำ ละคันว่าน้องมักอายสิผิดพายบ้างหรือบ่ พี่ชายเอ๋ย และยังเป็นโสดอยู่บ่น้อ หรือมีเมียเฟียอยู่บ้า แล้วบ่อาย แม่นไม้มา แล้วบ่ อาย แม่นไม้มาหน้านวลนวลโอ้ยนอโอ้ยนา นั่นละนา นั่นละนา
สุดยอด
เออมวนมวน
เสียงดีอยู่แต่ว่าอีหล่าอย่าตื่นเต้นอีหล่าต้องควบควบคุมเสียงให้ได้เด้อลูกเด้ออย่าปล่อยให้มันไหลอ่าต้องคุมเสียงให้ได้อืมแต่ว่าเสียง เสียงไอ้เสียงแกแกมีเนื้อแกมีเนื้อเสียงคม เสียงอันนี้ดีอยู่แต่ว่าเขาต้องคุมเสียงให้อยู่คุมเสียงให้อยู่จักหน่อยแต่เพราะว่ามันมันอยากไหลอยู่มันอยากไหลจักหน่อย จังหวะมันต้องเปลี่ยนให้มันลงห้อง สู้ๆเดี๋ยวนี้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังหรือว่าหรือว่าได้บ่ได้ก็บ่ฮู้บ่มีผู้ฮู้เนาะแต่ว่าเฮาอย่าหยุด เฮาอย่าหยุดฝันของเฮาเทื่อนี้บ่ได้ ไปฝึกซ้อมมา คือจังอ่าที่แม่กัน เพิ่นเพิ่นมาหลายรอบเด้บางคนมาหลายรอบสามรอบสี่รอบ เพิ่นจังได้จังซี่แหมเฮาก็เอาตรงนี้ล่ะเป็นแรงบันดาลใจคือกันเนาะเออนี่ล่ะก็อยากให้ได้ทุกคนนั่นล่ะพี่น้อง
ก็เพราะได้จ้า
อืม
ไฟผายไม่น่าให้ลอยผู้ไร เดี๋ยวกลับขึ้นไปนี่บอกขายนี่ ตั้งวง
ขายจังไดโอนบ่ได้อยู่ธกส จำไว้เบิดหรอก
เพื่อไม่เท่าโอนให้
เออโอนกับเปียงก็สิได้ไปใส่หนี้เขาตัวพอจังสิโอนได้ เอานั่นล่ะ
พลาดตัวนี้
เออเอออีหลาก็เสียงดีอยู่อีหลาก็เสียงดี แต่อีหลาอีหลาเสียงสูงดี อืมของของอีหลาเสียงเสียงมีโอกาสลูกข้อได้ แต่ว่าให้ให้คุ้มเสียงให้ได้จักหน่อยได้อล่ะเด้ออืมบัดนี้หันมาฟังฟัง นี่อ่ะจะสิไปใส่ เออ หมอ เออมาจะใส่ก็ล่ะ อ้าว
ไปกว่าเก่า
ความเข้ามาจังใดฮะนี่ทวัดบ้านใด บ้านนาค่ำ
หน้าค่ำ
ตำบลอุ้มเหมา
โอ้โซนที่ออกไปทางเสรภูมิพูนเออไก่ปลาหลายก็ยังตัวทาง <laughs> ดงใหญ่เอาอัน
โซนได้ก่อนโซนได้
มาสองคนนี่บ่ อืมเอ้าบัดตอนเพิ่นไปอยู่พุ่นคือบ่ถ่าซะก่อนก็ได้ตัว คือบ่ถ่างานเสรภูมิวันที่ยี่สิบหก อดบ่ได้
อดบ่ได้
ก็เลยมาก่อน
แม่จ้ะ
เอาจังซั่น
เอารอบสิได้ไปไหมเดี๋ยวค่ะถ้ารอบนี้บ่ได้
บ่
แม่
แม่ค่ะแม่บ่ค่ะ
สู่รอบสอง
ต้องสู่รอบ
อายุเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบเก้า ถามมาฟังเสียง
สวัสดีครับผม
เอาเพลงไหนมาออดิชั่นมานี่
อ่ะผมบังกล้องมานี่
ฮอยกอดผู้ยอดรวย เพลงดังของ อ่าบิวจิตอืมเอาลองเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมยังมาใหม่แม่ยังไม่ได้หูเรื่องเลย
ฮะ
มาใหม่ผม
เพิ่นมาออดิชั่น
ออดิชั่นบอก
เออออลซันเนี่ยว่ามาออลซัน เออ
อายุจะจะขวบแล้วครับ
ยี่สิบเก้าจ้ะ
ยี่สิบเก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าน้องน้องอะไรนะ
มาจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดร้อยเกิน
อืม
อู้บ้านเดียวกันคนนี้เลยครับพี่น้อง
อืมเกินร้อย
เกินร้อย
<laughs> ผู้ดียกเกินร้อย
มือนั้นเพิ่น มือนั้นผมไปเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่เพิ่นเดือดครับ
เออ
เพิ่นเดือดจักเดือดยังไงล่ะแต่ก็เขาไปฟัง
ยืดใส่ล่ะ
ได้นั่นล่ะ
แต่ว่า มอฮ้อนมอฮ้อน
เพิ่นบอกว่าซื้อเดียวกันก็เลยเดือด
ชื่อน้องหยังก่อนนอ
น้องยังครับ
น้องน้ำ
ป้าน้องน้ำ
โอ้สื่อคือผู้สาวเก่าไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะเดี๋ยวผมขอแก้วเด้อ
เฮ้ เฮ้
เอามาใส่น้ำ
เออ คักแค่ดอกแอดมินเอาฟังพี่น้องหอยกอดผู้ยอดรวย รุ่นนี้เสื้อว่าบ่ธรรมดาดอก อืม
ลมพันพัดตองละตามคลองผู้ลานผู้รี
ต้องมีดีแม่นบ่
ดังมาวี วี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วย อ่อนปู่นาคดำดนช่วย ให้อายอวย หัวใจ คืนมา
สุดยอดพี่น้องสุดยอดนี่เขาจังว่ารุ่นเก่าเนาะนี่รุ่นเก่าเด้เออรุ่นเก่านี่
แต่ว่าพอเบิ่งแล้วก็ว่าประมาทจักหน่อยอยู่
ประมาณยังไง
เออ เป็นตื่นจะเอาเอาตื่นเอาบาดเท่าไหร่
นี่แหละ เอา แล้วก็น้องน้องหยังก็ดี ฮะ ซื้อเล่นเด้อลูก
ตื่นเต้นไปจักหน่อยได้หนาเด้อ
น้องเทียนแล้วก็น้อง
อายุยี่สิบเก้า
น้องพิง พิงแปลว่าสีชมพูเอาสีน้ำโชคเพิ่นมามื้อนี้บ่ว่าสิเป็นน้องพิงน้องเทียนแล้วก็อ่าทางน้องน้ำก็ขอให้ ขอให้โชคให้หมานให้ประสบความสำเร็จสู้ผู้สู่คนเด้อล่ะเด้อแม่คุณพ่อเด้อครับผมผู้ตัดสินใจก็คือบอสนี่ล่ะบอสบอสโจอืม นั่นล่ะ
มั่นใจความมั่นใจเจ้าของก็สู่เลย
ช่วงช่วงนี้สาวน้อยเพิ่นมาออดิชั่นหลาย
เบิ่งคลิปดูอยู่แต่ว่าจำชื่อบ่ได้ค่ะ
เนาะ ก็
พ่อใหญ่คำผาน
แล้วดังคอนเบิดจุคนอยู่แถว
อยู่บ้านเขาเอิ้นผาน อือผานเบิด
ผ่านเบิด
นั่นแกเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ว่าพ่อใหญ่กับอีหลา
เออ อืมอืมอืมจ้ะ อ่าเจ้าสั่นเนาะแม่เนาะ
เจ้าเจ้าไอ้ไอ้ย่าง
มื้อนี้เดินทางมางานพร้อม
เจ้า